กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้ MUMMY CHANNEL มาเสนอเกมฟินิกซ์ทะยาน มาจัดฟินิกซ์ทะยานอีกครั้งหนึ่งสิ ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะ ทุนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะทุกคน ไม่ถึงสองร้อยเนาะ ชึบ แอดว่าเดี๋ยวจะมาหาเพิ่มเอาครั้งหน้า จะได้หรือเปล่า อือหือ เหมือนจะเข้าทุกหน้าลาย โอ้โห สำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลาบ่ายสามยี่สิบสี่นาทีแล้วเนาะ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีเนาะ ชึบ อือหือ ห้าสิบสองบาทดอกนี้ สวยๆ ขึ้นมาที่สองร้อยกว่าบาทแล้วนะคะทุกคน ทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทของแอดเนาะ ชึบ อือหือ free spin เข้าจ้าทุกคน ได้มาที่สิบสองการหมุนฟรี โอ้โห ตั้งห้าตัวก็แถมยังเข้าได้ง่ายๆอีกเนาะ สวยๆสิแม่ free spin ลง ชึบ โอ้โห อือหือ จัด มับ อือหือ ทองจ้า สามร้อยบาท รางวัลเมกา โอเค คิดว่าจะไม่แตกสักดอกซะแล้ว ชึบ อ่า มาอีก อือหือ ดอกนี้หกสิบหก คูณด้วยเจ็ดสิจ้าแม่ โอ้โห เมกะ ซุปเปอร์ก้อนโต โอ้โห สี่ร้อยหกสิบสองบาทดอกนี้ยั่วๆจ้า ยังไม่หมดหมุนฟรี เพิ่มมาอีก คูณสิบต่อหรือเปล่า สิบเอ็ดมีไหม อือหือ ได้อยู่ สุดท้ายกับคูณสิบสอง โอ้โห ไม่ลงนะคะ สิบสองการหมุนฟรีได้มาที่แปดร้อยสามสิบบาทจ้า โอ้โห ก็จัดว่าเด็ดอยู่เนาะสำหรับฟรีนิกทายาน อ่ะ เอาเป็นว่าแอดขอต่ออีกสักหน่อยเนาะ ยังไม่หยุดไปต่ออีกสักนิดก่อน ชึบ ได้กำไรมาเนื้อเนื้อ ขอไปต่ออีกเนาะ เผื่อว่าจะโชคดี โอ้โห เกมกำลังมาเลย ชึบ โอ้โห free spin ลงอีกแล้วทุกคน เอ้า แจก free spin รัวๆ ฟีนิกซ์ทะยานทุกคน โอ้โห สุดจริง ก็แจกไปงั้นแหละเนาะ หน้าลาย free spin ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ ดอกเมื่อกี้ได้ดอกเดียวเน้นๆเนาะ ถ้างั้นก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก ชึบ ระหว่างนี้แอดก็ขอฝากโปรดีๆของ ยี่สิบสอง ฟันไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝาก ห้าร้อย รับฟรี หนึ่งร้อย เนาะ ฝากผ่าน True Wallet ก็สามารถจัดได้ทุกค่ายเกมกันเลยนะ โอ้โห จบหมุนฟรีได้ ยี่สิบเจ็ด บาททุกคน เออ อาอย่างดีที่ได้มาเนาะ ไปต่ออีกก่อน แล้วก็โปรนี้มีทำเทิร์นถึง หก เท่ากันเลยทีเดียวเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากรับโปรก็ฝากขั้นต่ำเพียง สามร้อย ผ่าน True Wallet ก็สามารถจัดได้เหมือนกันจ้า ส่วนคำอธิบายก็อยู่ใต้คลิปของแอดเลยนะคะ เข้าไปดูกันชมกันได้เลย ชึบ อือหือ ล่าสุด เก้าร้อย กว่าบาท โอ้โห จะเอาคืนได้เปล่าเนี่ย ชึบ โอ้โห สี่ตัว สี่ตัว เหมือนฟรีจะ ฟรี เอ้ย เหมือน free spin จะลงบ่อยๆเลยอะ เนาะ วันนี้เนาะ เขาไปจัดกันเลยนะคะทุกคน ใครที่ชมคลิปแอดเสร็จกันแล้วก็ ใต้คลิปแอดเลย เข้าไปจัดกันเลยเนาะ กำลังแตกดีเลย โอ้ ห้าใบเหมือนกันนะคะ อืม เห็นไหม เหมือน free spin จะลงอีกแล้วทุกคน ครั้งที่สามแล้วนะคะทุกคน ขอดอกสวยๆหน่อยเถอะ ลงตั้งสามครั้งยังไม่ได้สักเท่าไหร่เลย แต่ก็ยังดีที่มันไม่ลงเนาะ ลงรอบที่สามแล้ว free spin ชึบ อื้อหือ จะมีฟรีในฟรีหรือเปล่าอี ฟรีในฟรี มับ โอ้โห ทุกคน อ้า ฟรีในฟรีจริงๆด้วยทุกคน เป็นสิบหกหมุนฟรี โอ้โห ดอกนี้มับเข้าให้รางวัลก้อนโตมาแล้วจ้ะแม่ ดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบ ก้อนโตระดับซุปเปอร์จ้า คูณสิบ คูณยั่วๆเลยทีนี้เหลือเยอะ คูณสิบเอ็ดไม่แตก คูณสิบสอง โอ้โห ขอเลิศๆหน่อยเถอะ อือเสียดายตัวคูณน่ะ สิบเจ็ด โอ้ สิบแปด มีไหม มีอยู่ สิบเก้า โอ้ ทุกคน มับ อือหือ อือหือ ตัวคูณโคตรเยอะ ขอแพงๆลงสิ โอ้โห โอ้ย ครั้งละสองบาท โอ้ ทุกคน ยี่สิบสี่ การหมุนฟรีกันเลยนะ แปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคน โอ้โห อะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะ ได้มาที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เนาะ ทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า